ไม่นะฉันเทเองแต่ว่าฉันมีความรู้สึกว่ามีแววว่าเขากำลังจะเทฉัน ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับ P-Cell Channel อีกแล้วเช่นเคยนะคะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะคะเซลแค่อยากจะมาสวัสดีความสุขมากๆนะคะทุกคนขออวยพรก่อนแล้วกันว่าใครที่สมมติว่าอยากเริ่มเรียนจีนก็เริ่มได้แล้วนะคะทุกคนที่จริงไม่ต้องรอถึงปีใหม่ก็ได้ค่ะทุกคนสามารถ เริ่มเรียนได้ตลอดเวลาเลยนะคะทุกคนอืมแล้วก็ใครที่มีเขาเรียกว่ามีเป้าหมายอะไร ก็ทำให้มันสำเร็จนะคะทุกคนสู้ๆไปด้วยกันนะคะทุกคนเพราะว่าเซลก็มีเป้าหมายเยอะแยะมากมายที่จะต้องทำเซลก็อยากทำให้มันสำเร็จนะคะจะมาอัปเดตชีวิตเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนที่ผ่านมาไม่ใช่ที่ผ่านมาดีประมาณว่า เดือนสองเดือนที่แล้วเออปัญหาหลายๆอย่างมันก็เกิดมาในชีวิตเซลเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยู่คนเดียวอยู่ต่างประเทศด้วยเราจะรับมือยังไงเซลรับมือมันได้ยังไงนะคะทุกคนอันดับแรกก็คือเรื่องการสอบก่อนทุกคนคือช่วงเนี้ย เซลสอบหนักมากคืออะ เรียนปีนี้มันก็เรียนเยอะแหละก็เข้าใจพยายามเข้าใจแต่ว่าสอบคือโหดไปไหมเซลเพิ่งสอบไปเมื่อวันก่อนนะคะทุกคน สอบตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง สามทุ่มครึ่งค่ะทุกคน สอบแบบโอ้จนปวดหัวเลยอ่ะอืมขอบอกเหตุผลว่าทำไม คลิปไม่ออกบอกว่าจะออกก็ไม่ออกสักทีตัดต่อยังไม่เสร็จนู่นนั่นนี่คือหนึ่งเหตุผลแรกก็เพราะว่าเซลอะมีเรียนเยอะคือปกตินะทุกคนคือเซลเรียนอยู่จีนอะ มันจะมีเรียนทั้งหมดสิบแปดสัปดาห์นะคะทุกคนต่อหนึ่งเทอมคือปกติอะการเรียนมันจะมีเรียนมากสุดก็แค่สิบเจ็ดสัปดาห์ถ้าสมมติว่าจบเร็วหน่อยก็ประมาณสิบหกสัปดาห์ครึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคณะเซลตอนเนี้ย สัปดาห์ที่สิบแปดยังเรียนทุกคาบเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นอะ เรียนเยอะมากเรียนเยอะเหมือนเดิมแล้วก็อีกอย่างก็คือสอบสอบก็หนักพอสมควรนะคะทุกคนบวกกับอากาศด้วยทุกคนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวพรุ่งวันนี้ติดลบพรุ่งนี้ก็ขึ้นเกือบสามสิบอะไรประมาณนี้คือแบบฝนก็ตกบ้างคือร่างกายก็ เหนื่อยมันเหนื่อยค่ะทุกคนมันเหนื่อยแล้วมันเพลียเซลก็เลยรู้สึกว่า อ๋อไม่อยากทำอะไรก็เลยแบบต้องนอนพักผ่อนนะคะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนปีใหม่มาเนี้ยเออวันที่สามสิบเอ็ดเขาดาวทุกคนมีความสุขใช่ไหมเซลก็มีความสุขนะกับเพื่อนแต่ว่า เซลก็ได้ ได้จบเขาเรียกว่าอะไรจบความสัมพันธ์กับคนที่เซลคุยมาสักพักประมาณ ปีกว่าๆนะคะทุกคนอืมมันก็เลยแบบว่าทำให้แบบ จิตใจไม่ไม่อยู่กับร่องกับรอยเนาะเพราะว่า เอาจริงๆก็คือประมาณว่าอ่ะพอแบบเซลเป็นคนที่แบบใช้ใจในการทำงานอะทุกคนเซลไม่รู้นะว่าทุกคนอะ เป็นเหมือนเซลหรือเปล่านะในการเรียนอะเซลก็ใช้ใจนะคะทุกคนใช้ใจกับเอาอนาคต